MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของการอัปเดตความก้าวหน้าโครงการปรับปรุงห้องฉุกเฉินที่ชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระบารมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเราจะมาพูดคุยกับท่านคณบดีนะคะว่าการปรับปรุงครั้งนี้ณวันที่หนึ่งกรกฎาคมการปรับปรุงถึงขั้นไหนแล้วและคาดว่าจะมีการเปิดใช้บริการในช่วงเดือนไหนค่ะพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับท่านกันค่ะขอต้อนรับศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้โอกาสดีอีกแล้วนะคะได้พบกับท่านคณบดีค่ะเรื่องที่เราเป็นน้ำจิ้มไว้ครั้งที่แล้วนะคะผู้ฟังหลายท่านอาจจะรอติดตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตข้อมูลห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะก่อนอื่นอยากให้ท่านคณบดีช่วยเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเราเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนแล้วเปิดให้บริการตั้งแต่ปีไหนแล้วคะ
ครับก็เรียนว่าห้องฉุกเฉินที่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับเป็นตำแหน่งล่าสุดของตำแหน่งของห้องฉุกเฉินที่มีการย้ายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับพร้อมกับการเปิดตึกอาคารเฉลิมพระบารมีนะครับก่อนหน้านี้ห้องฉุกเฉินก็อยู่อยู่ด้านหลังนะครับในส่วนนี้ก็เลยเห็นว่าเดินทางมาประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีแล้วเนาะสมัยก่อนต้องบอกว่าผมมีโอกาสได้เป็นทั้งอาจารย์แพทย์ที่นี้นะครับแล้วก็เป็นแพทย์ฝึกหัดอะไรต่างๆเราจะเห็นว่ามีการพัฒนาด้านระบบห้องฉุกเฉินมากมายก็ต้องบอกว่าเมื่อ
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีที่แล้วห้องฉุกเฉินเราน่าจะเป็นห้องฉุกเฉินที่มีความพร้อมมากมายนะครับใน
ค่ะสิบเจ็ดปีก่อนค่ะ
ในเนี่ยสิบเจ็ดปีก่อนนะครับแต่ในปัจจุบันเราเห็นว่าทั้งมาตรฐานแล้วก็ในสิ่งต่างได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็อย่างที่ว่าทั้งกายภาพทั้งอะไรก็มีการคล้ายๆว่าเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา
ค่ะ
วันนี้ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็ยินดีอย่างมากเลยครับต้องเป็นหนึ่งโครงการในดวงใจนะฮะในการพัฒนาห้องฉุกเฉินนะครับก็อย่างที่ทราบในห้องฉุกเฉินเป็นห้องที่ไม่มีใครบอกได้ว่าจะต้องมาใช้หรือเปล่านะฮะเพราะมันฉุกเฉินนะครับก็ก็คงเป็นส่วนของการรักษาโรคที่ตั้งแต่โรคที่มีความรีบด่วนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่สามารถรอได้อันที่สองก็คืออย่างที่เราทราบอุบัติเหตุเนาะที่เข้ามาห้องฉุกเฉินเราก็คงเป็นสองส่วนในการบริการห้องฉุกเฉินนะครับเราก็มีความมั่นใจแล้วก็มีความภูมิใจมากในห้องฉุกเฉินแต่ว่าระยะนี้เดินทางมา
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด ปีนะครับก็ถึงโอกาสที่เราจะทำให้เกิดห้องฉุกเฉินใหม่ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านคณบดีคะแต่เดิมค่ะก่อนที่เราจะปรับปรุงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยมีผู้ใช้บริการโดยเฉลี่ยแล้วในแต่ละวันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ต้องบอกว่าห้องฉุกเฉินเราเป็นห้องฉุกเฉินที่มีความซับซ้อนสูงนะครับก็คือเป็นทุติยภูมิเนาะคงเป็นส่วนหนึ่งที่รับการ refer หรือส่งต่อมาจากโรงพยาบาลรอบๆจะเห็นว่าตอนนี้ห้องฉุกเฉินเราเนี่ยมีคนไข้เฉลี่ยนะครับตั้งแต่คนไข้ที่มีความด่วนในการรักษาพยาบาลกับอุบัติเหตุเนี่ยวันหนึ่งประมาณร้อยราย
โอ้โฮ
มากนะครับต้องบอกสูงนะครับในการบริหารจัดการก็ในร้อยรายเนี่ยในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผู้ป่วยที่เข้ามาที่ห้องฉุกเฉินประมาณเกือบ สามหมื่นสองพัน คนนะครับแล้วก็คงจะเป็นส่วนที่เป็นได้รับอุบัติเหตุเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนก็คิดเป็นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะจะเห็นว่าคนไข้ที่ทั้งอุบัติเหตุกับนี้ก็ประมาณครึ่งๆเพราะนั้นเวลาเราบริหารจัดการด้านห้องฉุกเฉินเราจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือเตรียมพร้อมสำหรับทั้งอุบัติเหตุซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าซื้อกับชีวิตเนาะในช่วงเวลาทุกวินาทีมีความหมายอีกโรคหนึ่งก็คงเป็นโรคที่ไม่ได้อุบัติเหตุแต่ว่ามีความด่วนมากเลยก็คงเป็นโรคหัวใจเวลาหัวใจขาดเลือดโอ้โหบางทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่กี่นาทีเนาะมีโอกาสที่เสียชีวิตได้เราก็มีการปรับปรุงหลายอย่างและอีกโรคหนึ่งที่สำคัญที่ไม่ใช่โรคอุบัติเหตุก็คือโรคสมอง
ค่ะ ค่ะ อ
บางทีเราจะเห็นืว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะมีการบอกว่าช่วงเวลาทองมีแค่สามชั่วโมงนะ
ม ค่ะ
ถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรก็ทำให้เกิดไอเดียหรือว่าเกิดคล้ายๆแนวคิดในการสร้างห้องฉุกเฉินใหม่เพื่อตอบโจทย์กลุ่มนี้นะครับ
ทั้งในด้านของอุบัติเหตุหัวใจสมองนะคะ
ครับ
ก็นำไปสู่วัตถุประสงค์ในการปรับปรุงห้องฉุกเฉินทางนี้อยากให้ท่านคณบดีช่วยเล่าให้กับผู้ฟังนะคะได้ทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าวัตถุประสงค์หลักของการปรับปรุงคืออะไรคะ
ครับก็เราคงอยากจะทำให้ห้องฉุกเฉินหลักของเราเนี่ยเป็นห้องฉุกเฉินที่มีมาตรฐานตามสากลเนาะซึ่งปกติก็มาตรฐานแล้วนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเก่าแก่ตามกาลเวลา
ค่ะ มาตรฐานแล้วค่ะ
สิบเจ็ด ปีเนาะเราอยากปรับกายภาพให้มีความทันสมัยขึ้นและมีครุภัณฑ์หรือว่าต่างๆให้ให้มีความทันสมัยโอกาสช่วยผู้ป่วยให้รอดชีวิตมากขึ้นเราจะเห็นว่าระบบหรือว่ามาตรฐานในการแพทย์เมื่อ
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีที่แล้วกับตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ผมคิดว่าผมมั่นใจนะฮะระบบคุณภาพของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซึ่งเราผ่านการประเมินของคุณภาพโรงพยาบาลระดับสูงหรือว่า Advanced เอช เอ นะครับแต่ระบบแล้วเนี่ยถ้าเรามีกายภาพที่ดีก็จะทำให้ระบบมันไปได้ดีและทำได้ง่ายขึ้นก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้มีการปรับปรุงเพราะว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการเซฟสุจินโน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะเราเห็นว่าคนไข้หลายคนที่พักรักษาอยู่ในตึกสุจินโนเนี่ยก็ใช้บริการของห้องฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
ห้องฉุกเฉินด้วยค่ะ
ก็เป็นโครงการเซฟสุจินโนพร้อมอาคารที่เกี่ยวข้อง
อื
ห้องฉุกเฉินก็เป็นหนึ่งในโครงการที่หลักเป็นโครงการที่สำคัญที่คณะเห็นความสำคัญนะฮะเพราะเห็นว่าอัตราการรอดชีวิตอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะฮะถ้าทุกคนคิดว่าโอ้เราไม่ใช่ห้องฉุกเฉินหรอกผมเห็นห้องฉุกเฉินมีตั้งแต่เด็กนะฮะจนไปถึงคนสูงอายุเพราะนั้นเราไม่เลือกอายุนะฮะแล้วเราเลือกเวลาไม่ได้นะเรานั่งกันวันนี้
ม ค่ะ อื ม ค่ะ
ไม่แน่ใจสักกี่วินาทีอาจจะเกิดอะไรฉุกเฉินก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าห้องฉุกเฉินที่ดี ผมคิดว่าจะทำให้ศักยภาพในการเป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ เพื่อยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืนเกิดขึ้นอย่างชัดเจนตามพันธกิจของเรานะครับ
ค่ะ ทุกวินาทีมีค่ามากๆสำหรับที่นี่นะคะ
ครับ
ก็ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีเวลาพักเลยนะคะสำหรับห้องฉุกเฉินเอง
ครับ ฮะฮะ
แล้วก็รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยค่ะ และสำหรับข้อมูลในเรื่องของห้องฉุกเฉินตอนนี้ค่ะ เราปรับปรุงถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ แล้วก็พัฒนาในส่วนใดที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ไม่เคยมีค่ะ
ครับเราจะเห็นว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาด้วยแล้วกันนะฮะเรามีห้องฉุกเฉินเราก็ปรับเป็นมาตรฐานเลย เรามีห้องที่เป็นห้องแยกโรคสำหรับผู้ติดเชื้อถึงสี่ห้อง คงเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเรามาประกอบกับโครงการนี้ เพราะว่ายังเพิ่งได้รับการปรับปรุงไม่นานนะครับ ผมอยากเรียนว่าเป็นระบบที่ทันสมัยในกายภาพเนาะเรามีการแยกส่วนอะไรชัดเจน เป็นส่วนของเวลาคนไข้ที่ชีพจรอะไรไม่มั่นคงแล้วกันนะครับมีความดันต่ำเป็นช็อกเป็นอะไรเนี่ยเราจะมีห้อง
ค่ะ
resuscitate เป็นห้องแยก ซึ่งมีอุปกรณ์ทันสมัยเลย
อื
ประจำห้องเลยอยู่สามห้อง
ม
แล้วเป็นห้องที่ฉุกเฉินที่แบบว่าเป็นทั่วไปอีกประมาณห้าห้อง
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่กึ่งกึ่งฉุกเฉินนะครับ ก็เตรียมที่จะฉุกเฉิน ซึ่งเป็นระดับที่มันต่ำลงมา
ค่ะ
อีกประมาณเก้าเตียงนะฮะ แล้วมีห้องที่บวกลบหรือไม่แน่ใจนะฮะว่าฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินอีกประมาณห้าที่ จะเห็นว่าทั้งหมดก็รวมอีกประมาณเกือบสามสิบจุด ในการที่เราจะเพิ่มศักยภาพ ก็คือจะบอกว่าจำนวนเตียงที่เราจะรองรับ หรือว่า station ที่เราจะรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คุรุภัณฑ์ที่ทันสมัยเพิ่มขึ้น มีแยกเป็นการเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ และเมื่อกี้บวกกับห้องความดันลบนะฮะที่เราเจอในช่วงโควิด
ค่ะ โควิดค่ะ
อีกสี่ห้องนะครับ แล้วก็เรามี waiting area ก็คือห้องรอคอยห้องอะไรต่างๆเพื่อ observe อาการอะไรต่างๆ ก็อีกจำนวนส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจาก อี อาร์ เก่าที่เปลี่ยนไป สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ว่าใหม่มากนะครับ พอผ่านตามกาลเวลาวันนี้เราจะทำให้
ค่ะ
อี อาร์ เราเป็น one stop service อี
อ
อาร์ หรือว่าเป็น Digital อี
ื ม
อาร์ แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ผมกับทางทีมบริหารจะนำระบบดิจิทัลไปใช้เต็มรูปแบบ อีกอันหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของ อี อาร์ ใหม่ก็คือเรามีรถเขาเรียกว่า Smart Ambulance ก็คือเวลารถ
ค่ะ
อี อาร์ เราออกไปนะ รถ Ambulance หรือว่ารถช่วยกู้ชีพออกไปเนี่ย เราจะเห็นว่าจะเป็นเหมือนหนึ่งในห้องฉุกเฉินเลย
อ๋อ
มีการเครื่องมือต่างๆ เราสามารถทำการรักษาการวินิจฉัยในขณะที่อยู่ในรถได้เลย
ค่ะ
ก็คงเป็นหนึ่งในในความภูมิใจในการเกิดเป็น one stop service อีกอันหนึ่งที่ผมว่าคงไม่เหมือนใครในประเทศแล้วกันนะครับ เรามีเครื่องสวนหัวใจ เมื่อกี้ผมบอกเลยนะครับว่าโรคอันหนึ่งที่มาที่ห้องฉุกเฉินก็คือหัวใจขาดเลือดเนาะปกติเราจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปอีกตึกหนึ่ง
โอ้โฮค่ะ หัวใจขาดเลือดค่ะ
ซึ่งระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายก็มีความเสี่ยง ตอนนี้เรามีห้องสวนหัวใจที่อยู่ห้องฉุกเฉินเลย ถ้ามีโรคนี้เราสามารถทำได้เร็วขึ้น นั้นอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยก็ดีขึ้น
ค่ะ
และก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอันนะฮะ เรามีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เวลามีโอกาส ศีรษะกระทบกระแทกอะไรเรามีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ห้องฉุกเฉินเลย อีกอันหนึ่งก็คือเราได้เพิ่มใหม่ก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ ของตัวหัวใจนะครับ
ค่ะ
นั้นก็จะเห็นว่ามีทั้งแผนกในการวินิจฉัยในผู้ป่วยที่ซับซ้อน การรักษาที่ดีขึ้น ระบบต่างๆครุภัณฑ์ที่ดีขึ้น เรามีซื้อครุภัณฑ์ใหม่มากมายนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าครุภัณฑ์ในการติดตามสัญญาณชีพ
ค่ะ
ครุภัณฑ์ในการช่วยชีวิต งั้นเวลาปั๊มหัวใจบางทีเราต้องใช้คน ตอนนี้เราซื้อเครื่องที่เป็นออโต้หมายถึงว่าเครื่องปั๊มโดยระบบ
ค่ะ
โดยระบบของเครื่องของเครื่องอัตโนมัติต่างๆ ก็คงเป็นสิ่งในการก้าวสู่นวัตกรรมต่างๆ เพื่อก้าวสู่วิสัยทัศน์พันธกิจที่เราตั้งไว้เพื่อความเป็นเลิศในการรักษาพยาบาลเนาะ ซึ่งต่อเนื่องกับการวิจัยและการศึกษาของนักศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา ก็ต้องบอกว่าเป็น Digital One Stop Service อี
อื
อาร์ ซึ่งผมว่ามีความโดดเด่น
ม
แล้วก็เมื่อกี้ถามมีคำถามเสร็จเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ ใช
ก็คง่จะกลางเดือนกรกฎาคมเราจะเปิดอย่างเป็นทางการ
ค่ะ อ๋อ
ก็อยากให้พวกเราเข้ามาเข้ามาดูแล้วกันนะครับไม่ต้องมาใช้นะครับเข้ามาดูการพัฒนาต่างๆ
เข้ามาเยี่ยม <laughs> เข้ามาดูค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าผมก็มีโอกาสได้ออกข่าวหรือว่าอะไรไปเรามีการปรับปรุงส่วนต่างๆมากมาย ทั้งตัวตึกทั้ง
ค่ะ
อี อาร์ เราเห็นหลายจุดที่มีการปรับปรุงไป ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ผมเคยแถลงข่าวออกไปก็คือระบบ telemedicine เนาะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อี อาร์ ก็จะเป็นหนึ่งใน station ที่เราจะใช้ระบบ telemedicine ก็คือแพทย์ทางไกลยังเป็นระบบ เพื่อทำให้เกิดเขาเรียกว่า
ค่ะ
seamless
อ
seamless หมายถึงว่าไร้รอยต่อในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ืม
หรือว่าการส่งต่อผู้ป่วย
ค่ะ
ก็จาก อี อาร์ ก็คงเป็นหนึ่งในพันธกิจหลักของเรา ซึ่งจะเสร็จภายในปีนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้พวกเรามั่นใจนะฮะในศักยภาพของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ค่ะ
ในระบบทั้งคุณภาพ ระบบกายภาพ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ดีขึ้นก็คือเราต้องการให้ผู้ป่วยกลับบ้านอย่างปลอดภัยมากขึ้น เราเห็นว่า อี อาร์ ก็คงเป็นจุดหลักจุดหนึ่งเพื่อให้ตอบโจทย์พันธกิจนี้นะครับ
ค่ะ เชื่อว่าใครที่มาเจอพอดแคสต์ตัวนี้นะคะกำลังตื่นเต้นน่าดูเลยค่ะ เพราะว่าแค่เราได้ฟังถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นกำลังพัฒนาอยู่ปรับปรุงอยู่นะคะ รู้สึกว่าทางคณะแพทย์เองเนี่ยทำงานกันหนักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำทุกวินาทีให้มีความหมายมากๆในการที่จะทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านคณบดี แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านด้วยนะคะ โชคดีมากๆที่ได้มาพูดคุยกันค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา